ตำรวจพกปืนผิดกฎหมายกันมากมาย นายกรัฐมนตรีจะควบคุมอย่างไร โดยพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร หลังเหตุการณ์สังหารหมู่เด็กๆและประชาชนถึง สามสิบเจ็ด คน โดยใช้ทั้งมีดและปืนของอดีตตำรวจผู้มีความคับแค้นใจในจังหวัดหนองบัวลำพูได้ทำให้รัฐตื่นตัวเรื่องปัญหายาเสพติดและการพกพาอาวุธปืนของประชาชนขึ้นในระดับหนึ่ง ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นพิจารณาแก้ปัญหาทั้งสองเรื่องโดยเป็นประธานเองประชุมไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการกำหนดมาตรการต่างๆเช่นยาเสพติดก็ให้มีการควบคุมสารเคมีที่นำไปใช้ในการผลิตเร่งสืบจับบุคคลตามหมายจับและค้นหาผู้ค้าและติดยาทั่วประเทศขึ้นบัญชีไว้ส่วนเมื่อได้รายชื่อที่ตำรวจและกระทรวงมหาดไทยส่งให้จริงบ้างเท็จบ้างแล้วนายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะนำไปทำอะไรตามกฎหมายต่อไปนี่คือคำถามหากพูดว่าถ้าไม่ติดคุกก็ไปวัดเหมือนที่นายทักษิณชินวัตรส่งสัญญาณกดดันให้ข้าราชการปฏิบัติการการปราบปรามด้วยการยัดของกลางหรือฆาตกรรมอำพรางโดยมีตำรวจผู้ใหญ่นั่งรอให้ข่าวว่าเป็นการฆ่าตัดตอนของผู้ค้ายาก็เกิดขึ้นตามมาและส่งผลทำให้ปัญหายาเสพติดทั่วประเทศลดลงได้เป็นที่พอใจของคนจำนวนหนึ่งอย่างแน่นอนในเรื่องของอาวุธปืนก็ได้สั่งให้กระทรวงมหาดไทยเข้มงวดเรื่องการออกใบอนุญาตต้องมีแพทย์ตรวจร่างกายและจิตใจหรือหากในกรณีที่เป็นข้าราชการก็ต้องมีใบรับรองของผู้บังคับบัญชารวมทั้งเร่งปราบปรามการครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายแต่พิจารณาแล้วไม่เห็นว่าจะมีอะไรเป็นเรื่องใหม่ให้ประชาชนต้องตื่นเต้นกันแต่อย่างใดต่อปัญหาอาวุธปืนแท้จริงเกิดจากหลักคิดที่ผิดของรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยที่ปล่อยให้ประชาชนโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจทหารซื้อหรือขายปืนกันได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อของคนมีเงินทั่วไปหรือในกรณีที่เป็นข้าราชการก็มีโครงการสวัสดิการปืนทันสมัยขายให้ในราคาถูกเป็นระยะระยะมาล่อใจเพื่อให้แต่ละคนได้ซื้อเป็นทรัพย์ส่วนตัวเก็บไว้ขายเก็งกำไรกันตลอดเวลา ส่วนปัญหาเรื่องใครจะได้ประโยชน์เป็นเงินหรือทรัพย์สินอะไรในแต่ละโครงการบ้างหรือไม่ไม่มีใครสามารถตรวจสอบหรือหาหลักฐานมายืนยันได้เป็นการขายปืนภายใต้คำโฆษณาว่าเพื่อให้ข้าราชการตำรวจทหารได้มีไว้ใช้ในการป้องกันชีวิตทรัพย์สินของตนและบางคนก็มีความคิดพิกลพิการว่าเพื่อให้ใช้ในการปฏิบัติราชการเนื่องจากรัฐไม่สามารถทำให้สังคมมีความปลอดภัยจากปัญหาอาชญากรรมสารพัดรวมทั้งหลอกรัฐบาลว่าไม่สามารถซื้อปืนมาให้ตำรวจใช้ได้อย่างเพียงพอนี่เป็นคำเท็จที่ตำรวจผู้ใหญ่ใช้หลอกสื่อมวลชนและประชาชนต่อปัญหาสารพัดที่เกิดขึ้นอย่างได้ผลตลอดมาทำให้มีคนมีเงินจำเป็นต้องซื้อปืนที่ชอบด้วยกฎหมายมาไว้เพื่อใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตนส่วนคนยากจนก็ต้องเสี่ยงหาปืนเถื่อนราคาถูกมาไว้ป้องกันชีวิตของตนเองและลูกเมียด้วยเช่นกันและเมื่อเป็นปืนผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคนจนเก็บซ่อนไว้ในบ้านหรือพกพาก็ล้วนแต่เป็นความผิดทางอาญาตามพรบอาวุธปืนตลอดเวลาสามารถถูกตำรวจตรวจค้นและจับกุมได้อย่างไร้ข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ส่วนคนมีเงินหรือข้าราชการตำรวจทหารผู้ซื้อปืนที่ชอบตามกฎหมายมาไว้ในครอบครองหากต้องการจะพกพาก็ต้องปฏิบัติตามพรบอาวุธปืนขออนุญาตต่อนายทะเบียนท้องที่หรือนายอำเภอในเขตอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดในเขตจังหวัดหากใครต้องการพกปืนทั่วไทยก็ต้องให้ผบตรเป็นผู้อนุญาตซึ่งปัจจุบันทั้งข้าราชการและประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากจะขอใบอนุญาตพกปืนเนื่องจากมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและต้องยื่นคำร้องทุกปีวิธีที่คนมีเงินทำกันก็คือเสี่ยงพกปืนที่ชอบด้วยกฎหมายโดยไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากใครทั้งสิ้นซึ่งหากถูกตำรวจตรวจพบก็พร้อมจะจ่ายเงินเคลียร์ให้ผู้จับทุกระดับจนเป็นที่พอใจหรืออาจใช้วิธีเป็นสมาชิกชมรมยิงปืนของหน่วยตำรวจทหารเพื่อจะได้อ้างว่าเป็นการพกพาปืนไปเพื่อฝึกซ้อมคิดกันว่าเสียเงินก็ยังดีกว่าถูกฆ่าตายเพราะไร้อาวุธปืนป้องกันตัวส่วนคนเป็นข้าราชการโดยเฉพาะกลุ่มตำรวจล้วนเข้าใจผิดคิดว่าทุกคนมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมอยู่ตลอดเวลาจึงสามารถพกพาอาวุธปืนติดตัวได้ไม่ว่าจะแต่งเครื่องแบบหรือไม่ซึ่งตามกฎหมายแท้จริงหาเป็นเช่นนั้นไม่พรบอาวุธปืนมาตราแปดทวิบัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวเว้นแต่เป็นกรณีที่ต้องมีติดตัวเมื่อมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการความในมาตรานี้มีให้ใช้บังคับแก่หนึ่งเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนทหารและตำรวจซึ่งอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นั่นหมายความว่าเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจซึ่งถือว่าเป็นผู้มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยตามปวิอาญามาตราสองวงเล็บสิบหกจะมีสิทธิพกอาวุธปืนได้ก็ต่อเมื่อเป็นผู้อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจและพื้นที่ที่ถูกมอบให้รับผิดชอบเท่านั้นเช่นตำรวจประจำสถานีที่ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ทำหน้าที่สายตรวจป้องกันอาชญากรรมก็ย่อมมีอำนาจพกปืนที่ทางราชการจัดให้ตามกฎหมายโดยไม่จำเป็นต้องมีใบพกตามข้อยกเว้นของพรบอาวุธปืนมาตราแปดวงเล็บหนึ่งดังกล่าวแต่เมื่อออกเวรแล้วก็ย่อมถือว่าไม่ใช่ผู้มีหน้าที่ที่ต้องสามารถพกปืนราชการหรือส่วนตัวไปกินเหล้าหรือร่วมสังสรรค์งานฉลองเดินข้ามอำเภอหรือจังหวัดไปที่ไหนโดยไม่มีใบอนุญาตให้พกพาได้ หากตำรวจคนใดต้องการจะพกอาวุธปืนส่วนตัวเพราะกลัวชีวิตจะไม่ปลอดภัยแม้กระทั่งเป็นนายเวรฝ่ายบริหารงานสนับสนุนหรืออำนวยการไม่ได้มีหน้าที่ในการตรวจป้องกันอาชญากรรมอะไรและไม่อยากรอความคุ้มครองของตำรวจด้วยกันก็ต้องได้รับอนุญาตในการพกพาเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปส่วนปัญหาที่บางคนอาจจะบ่นว่าไม่สามารถปฏิบัติได้หรือปฏิบัติยากรวมทั้งอาจมีจำนวนมากบอกว่าถ้าเป็นเช่นนี้ก็ไม่อยากมีอาชีพเป็นตำรวจอีกต่อไปซึ่งไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลจะต้องนำมาพิจารณาหากต้องการแก้ปัญหาการพกอาวุธปืนผิดกฎหมายและถูกนำไปใช้ก่ออาชญากรรมสารพัดอย่างแท้จริงสืบจากข่าวรายงาน